โอ้ย กินข้าวก่อน บ่มีตังค์มื้อค่ำนี่เลย โอ้ย ไปดาวไข่มานี่ ดาวไข่มา ดาวบ่แพงดอก ดาวไข่ก็ได้ เนี่ย มาเด้อนี่ ดาวมา เท่าไหร่น้อ แผงหนึ่งมั้งเขาให้ เขาบอกว่า เออ บ่ต้องผ่อนดอกตา เขาว่า แค่ 130 บาทนึง ดาวไปก็ได้ดอก เขาว่า เอามาก็เลย มาให้ยายดาวให้ จักคนดาวก็จักไปทางใดลูก พุ้น คำบักใหญ่มันเป็นตาแซ่บเด้อ เนาะ มากินนำกันเด้อนี่ ดาวไข่ ดาวแบบยังบ่ทันสุกดีนะ ดาวแบบสี ไข่เหลืองมันยังสีย้อยๆ หน่วยหนึ่ง มันก็แซ่บไป ลองเบิ่งก่อนเด้อ เอ้า ข้าวก็ตก แซ่บเด้อ คิดว่าแซ่บบ่แซ่บ ดึงหูติดหนังหัวปั๊บเลยแล้ว มา ใครบ่ลองบ่แซ่บเลย เห็นบ่ ดาวไข่อะ เจ้าบ่ต้องไปส่งงวด ดาวอันนี้มันดาวง่าย 100 กว่าบาทก็ดาวได้ <coughs> 20 บาทก็ดาวได้ 20 บาทดาวได้สี่หน่วย ถ้า 130 ดาวได้ 30 หน่วย บ่แม่นบอกหวยหรอกนะ อันนี้ดาวไข่ บ่ได้ดาวใส่หยังดอก ดาวใส่กระทะ ดาวกระทะนำ ดาวน้ำมันนำ ใส่กันผสมกันมา โอ้ย บ่ไหวดอกยาย มื้อใด มื้อใดก็ไปดาวแต่ไข่ ดาวอย่างอื่นมาให้กินแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ ไปดาวแต่ไข่มา เพิ่นคนดาวเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดง่าย เพิ่นว่าโยนใส่กระทะปั๊บ จวด เอาขึ้นแล้ว ได้กินแล้ว เพิ่นว่ามันดาวง่ายดี อันอื่นมันดาวยาก เพิ่นว่า ช่วยมาสับ ช่วยเฮ็ดตะคงตะไคร้ หาตะไคร้ หาข่า หาหยัง หลายอย่างเลยฮะ อันนี้ใส่น้ำปลาแล้วเลย บ่ต้องใส่ผงนัวซ้ำ เนี่ย พริกผงพร้อม พริกผง จิ้มพริกผง แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อล่ะ นึกว่าดึงหูติดหนังหัวยังวะ แซ่บ แบบนี้ ไข่ดาวมันก็สิหมดก่อนซั่นตั๊วเนาะ หมดก่อนข้าวเลยเนาะ โอ้ ดาวสักหน่วยมันจะอิ่มแบบนี้ กินแต่กับสิเป็นซางบ่ ตาเป็นซางตา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ่ายวิวมาตั้ง 2 ปีแล้ว บ่ผ่านจักเทื่อ พี่น้องซอยอยู่นี่แหละ ถึงได้กินแต่ไข่ดาวอยู่เนี่ย ไปดาวอันอื่นบ่ได้ก็ย้อนบ่ผ่านนี่แหละ ก็มันน่ะ ซอยๆ อยู่ โอ้ย ตาก็เล่นมานานเนาะ ถ่ายคลิปมาตั้งนานแล้ว ตั้ง 2 ปีแล้ว บ่เคยผ่านสักเทื่อ ซอยกดให้ตาเนี่ยเด้อเนี่ย มันจะให้กินแต่ไข่ดาวอยู่เนี่ย ให้ดาวอันอื่นแน่ มันเล่นมาจน โอ้ 2 ปีกว่าๆ แล้ววะ ซอยกดให้ตาเนี่ยเด้อ ซอยๆ ตาเนี่ย ยู่ๆ พักๆ ขึ้นจักนิดจักหน่อยก็ยังดีนะ กินข้าวก่อน